ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับมาที่ตึก Blackberry Creative นะฮะ ก็ไม่ค่อยมีใครที่จะมาสักเท่าไหร่ <laughs> ตรงนี้ เพราะว่ามีแค่ ศิลปินแค่กลุ่มเดียวนะครับผม เห็นแค่ตาก็รู้เนาะที่นี่ต้องปิดแมสนะครับ เพราะว่า ก็ยังเข้าใจนะครับว่าอยู่ในช่วง วิกฤตของโคโรนาอยู่กันทั่วโลก นะครับผมจาก สถานีรถไฟใต้ดินสาย 2 ขึ้นมาก็ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ หรือจะนั่งรถเมล์สาย อะไรวะ <laughs> เลี้ยวซ้ายมาจะเจอสามแยกนะผมให้ข้ามไปก่อนนะฮะ ยังไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ มีร้านเสื้อผ้าวินเทจร้านเสื้อผ้าวินเทจนะฮะโอ้ตัวนี้น่าถ่ายรูปนะครับ น่าถ่ายรูป <laughs> จุดสังเกตก่อนจะถึงครับจะมี ร้านที่ชื่อว่า PM Panty Theater นะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นโรงหนังหรือเปล่า หรือเป็นโรงภาพยนตร์ที่ ขนาดเล็กนะครับ ก่อนจะถึงเนี่ย แลนด์มาร์คใกล้ๆหรือง่ายๆเลยก็คือที่นี่ฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกนะ โอ้ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือไม่ได้คาดหวังว่าจะเจอหรอกเพราะว่าสาวๆน่าจะ อาจจะเตรียม comeback อยู่ หรือว่า อาจจะออกไปถ่ายรายการหรือว่าอาจจะ ซ้อมอยู่ก็เป็นได้นะครับผม โอเคเลี้ยวซ้ายที่แยกนี้ โอเค ถึงแล้วนะ จำได้ว่าแถวๆนี้จะ BTS นี่หว่า นี่นะฮะข้างหลังผมครับตึก Blackberry Creative นะ